Hi, Santa Claus. Hello, Santa Claus.
สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ค่ะ ตอนนี้ป้าเจี๊ยบอยู่ที่เมืองรูลิงรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกานะคะ เดี๋ยวป้าเจี๊ยบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศของตลาดนัดที่นี่กันค่ะ ลองมาดูซิว่าตลาดนัดที่อเมริกาเนี่ย
วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดนัดฝรั่งค่ะ
จะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลใกล้คริสต์มาสนะคะ
นี่ขายเสื้อผ้า นี่เซ็กซี่ขนาดไหนเสื้อผ้า
ตลาดแห่งนี้ก็เลยมีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับงานคริสต์มาสค่อนข้างมากเลยค่ะ
โอ้โห
แล้ววันนี้ก็มีขวัญใจของเด็กๆนะคะ ก็คือลุงซันต้า นี่ค่ะกำลังมาเลยค่ะ วันนี้คุณลุงซันต้าเล่นใหญ่นะคะ เปิดตัวด้วยรถดับเพลิงสีแดงค่ะ แล้วก็เปิดหวอดับเพลิงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาเลยค่ะ ตอนแรกก็ตกใจนะคะว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา แต่พอหันมาเห็นลุงซันต้าก็อดหัวเราะไม่ได้ค่ะ
Steal other presents.
บรรยากาศของตลาดนัดที่นี่ก็จะคล้ายๆกับตลาดนัดที่บ้านเราเหมือนกันนะคะ จัดร้านกันเป็นล็อกๆเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ สินค้าที่มีจำหน่ายนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องประดับเสื้อผ้าของเด็กของผู้หญิง แล้วก็ของน้องหมาค่ะ นอกจากนั้นภายในงานนี้นะคะ ก็ยังมีการแจกรางวัลให้กับคนที่เข้ามาช้อปปิ้งในงานด้วยค่ะ
Yeah. What's the other?
These are cinnamon and orange, lemon and lime extract.
ช่วงนี้จะสังเกตว่าคนอเมริกันเริ่มมาใช้ชีวิตกันเกือบปกติแล้วนะคะ ออกมาท่องเที่ยวนอกบ้าน ออกมาช้อปปิ้ง ตามซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ โดยที่ไม่ต้องสวมใส่หน้ากากกันแล้วค่ะ เพราะคนอเมริกันส่วนใหญ่เขาก็จะได้รับการฉีดวัคซีนกันคนละ2เข็มแล้วนะคะ เขาก็จะมีความมั่นใจค่อนข้างมากค่ะ แต่บางสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิดนะคะ เช่นอยู่ในห้องเล็กๆ ค่อนข้างคับแคบเนี่ย เขาก็ยังมีการ request อยู่นะคะ ว่าจะต้องสวมใส่หน้ากากเวลาที่จะเข้าไปภายในห้องนั้นนะคะ และบางสถานที่ก็ยังมีกำหนดนะคะว่าห้ามเข้าเกินกว่า 5 คนหรือ 10 คนขึ้นอยู่กับสถานที่ค่ะ
Calm down. Yeah.
ออกจากตลาดนัดมาป้ากับเพื่อนก็ลองแวะที่
อ๋อซุ <laughs> Dog.
shopping street ของเมืองลูนิ่งนะคะ
Very nice.
ลองไปดูซิว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจ
What is
โดยส่วนใหญ่ก็จำหน่าย
front
ของที่ระลึก
coffee or ice cream gift?
แล้วก็เป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ เราก็เดินชมอยู่ที่นี่ประมาณ 15 นาทีนะคะ
Ice cream.
แล้วเราก็ออกเดินทางต่อค่ะ เราจะไปที่ซานมาโกนะคะ จะใช้เวลาขับรถจากที่นี่ไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เราจะไปช้อปปิ้งกันที่ outlet ของซานมาโกนะคะ คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันค่ะ บริเวณนี้เรียกว่ากรีนนะคะ หรือว่ากรีนวัลเล่ กรีนเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนเก่าของชาวเยอรมันค่ะ แต่เดิมเนี่ยเป็นแหล่งผลิตฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดของรัฐเท็กซัสค่ะ แต่ตอนนี้เขาเลิกผลิตฝ้ายกันไปแล้วนะคะ เขาปรับเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ ที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ เสียดายมากที่เราไม่ได้ถ่ายภาพตอนกลางวันนะคะป้าเจี๊ยบก็นำภาพยามค่ำคืนของกรีนมาให้เพื่อนๆชมนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาทานอาหารค่ะ ร้านอาหารร้านนี้เป็นอาหารสไตล์เม็กซิกันนะคะ มาชมบรรยากาศร้านอาหารกันค่ะเพื่อนๆ
Tequila or drink or Are you okay? Good.
ทริปนี้ก็จบลงด้วยความอิ่มอร่อยค่ะ เราสองคนก็เตรียมตัวกลับไปนอนแล้วนะคะ และทริปนี้ก็เป็นทริปแรกที่ป้าเจี๊ยบเนี่ยหนีป้าออกมาเที่ยวค่ะ เราสองคนทิ้งสามีไว้ที่บ้าน แล้วก็ออกมาท่องเที่ยวกันตามลำพังค่ะ คนเราบาง ครั้งเราก็ต้องมีโลก
Now is the people lost
ส่วนตัวบ้างจริงไหมคะเพื่อนๆ เห็นด้วยกับป้าไหมคะ
in here. Now the people lost in here
ป้าเจี๊ยบชอบบรรยากาศเมืองกรีนมากเลยค่ะ
home. Yeah, inside.
วันหน้าป้าเจี๊ยบจะต้องมาท่องเที่ยวใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศเมืองกรีนตอนกลางวันมาฝากเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย